คุณครูเนี่ยอาจจะต้องมานั่งทำงานเอกสารเนี่ยสิ่งที่เราเขียนก่อนเลยเวลาที่เราเขียนแผนนะครับแผนแบบครูครูไทยทั่วไปเนี่ยคือเราจะเขียนวัตถุประสงค์ก่อนเราจะเขียนตัวชี้วัดก่อนแต่เราลืมไปแค่ว่าเราว่าเอ้ยนักเรียนจะได้อะไรจากคาบนั้นนะแต่สุดท้ายแล้วในกระบวนการอ่ะมันไม่ได้เกิดการเรียนรู้สิ่งเหล่านั้น
คือทุกวันนี้ในเรื่องของการกำหนดนโยบายของกระทรวงคือเราเป็นลักษณะของการกำหนดนโยบายจากบนลงล่างเนาะเราไม่ค่อยมั่นใจที่จะให้ครูได้สะท้อนในการเรียนรู้หรือออกแบบ สิ่งที่ตัวเองอยากจะเรียนขึ้นมาสู่ระดับบนเนาะคือระดับผู้บริหาร
รู้สึกไหมครับว่าการเรียนรู้มันค่อยๆห่างกับชีวิตเราไปทุกที สิ่งที่เราเรียนในโรงเรียนบางทีเรานึกไม่ออกเลยว่าเอาไปใช้ตรงไหน <laughs> Authentic Learning เป็นการ ดึงการเรียนรู้กับชีวิตกลับมาเจอกันทำให้เวลาที่เราเรียนเรารู้เลยว่าเออสิ่งที่เราเรียนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเรายังไงนะแล้วเราจะใช้ประโยชน์เรื่องนี้ยังไง หรือเด็กบางคนเนี่ยสนใจเรื่องกาแฟสนใจเรื่องของว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้มันมีคาเฟ่เปิดเยอะมากเลย ถ้าเกิดคุณครูสอนเรื่องการสกัดด้วยตัวทำละลายแล้วพูดผ่านเรื่องของการชงกาแฟดังนั้นประเด็นสำคัญก็คือเราต้องรู้ว่า อะไรบ้างที่มันอยู่รอบตัวเด็ก อะไรบ้างที่เด็กกำลังสนใจชีวิตจริงของเขาอยู่กับอะไร พอมันเชื่อมชีวิตมันก็มีชีวิตชีวาทำให้เราแบบ เรียนรู้ไปด้วยกันได้ครูก็สนุก Authentic Learning เนี่ยมันมันไม่ได้เป็นลักษณะของขั้นตอนของการสอนความหมายคือมันไม่ได้บอกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ทำอะไรเปิดกว้างมากเลยคุณครูสามารถทำได้หลายอย่างมากเช่น เด็กควรที่จะได้เป็นเจ้าของการเรียนรู้คำถามหรือโจทย์ที่เราให้เด็กทำเนี่ยมันควรจะเป็นโจทย์ปลายเปิดหมายความว่ามีคำตอบได้หลากหลาย อิสระในการลงมือทำนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดมันควรจะเป็นการเรียนรู้ที่เชื่อมกับโลกจริงรอบตัวของเด็กๆถ้ามันได้ผลเด็กจะเป็นเสียงที่ดังที่สุดที่บอกว่าเขาอยากเรียนแบบนี้นี่คือการศึกษาที่เขาอยากได้
พอดีมีเจอเจอเพื่อนครูที่เป็นครูอาชีวะด้วยเขาบอกว่าเขามีโอกาสในการที่จะไปออกแบบห้องเรียนเนี่ยตามที่ที่ที่มีโอกาสได้เรียนรู้แต่เพียงแค่ว่าเราอ่ะไม่ไม่ได้ถูกนำมาใช้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไปเน้นอาชีวะเราไปโฟกัสในเรื่องของสมรรถนะอาชีพเช่น เครื่องมือเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือแต่เราไม่ได้เน้นว่าเออเขาจะต้องแบบว่าเนี่ยเป็นกระบวนการสะท้อนคิดตัวเองว่าเห็นจุดแข็งของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหรือซึ่งตรงนี้คือเรามองว่าสิ่งสำคัญในการจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการพัฒนาครูเราต้องเชื่อใจในตัวครูเปิดโอกาสอะให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันคิดร่วมกันทำเพื่อออกแบบการเรียนการสอนร่วมกันเนี่ยครับคือผ่านคือลักษณะของการเรียนรู้ว่ามองว่าในเรื่องของชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพแบบเป็นสิ่งสำคัญครับ
เอาวิธีการและกระบวนการพวกนี้ค่ะ ไปปรับใช้กับวัตถุดิบหรือจุดเด่นบางอย่างในท้องถิ่นหรือชุมชนที่เราสอนอยู่
กลับไปเนี่ย จะทำกิจกรรมก็คือพาเด็ก ไปทัวร์ให้เขาได้ไปเช็คตัวตนของตัวเอง เราไปที่โรงพยาบาลเราเจออาชีพอะไร แล้วมีอาชีพไหนไหมที่มันเหมาะกับบุคลิกภาพเรา บางครั้งบางทีเทคโนโลยีมันอยู่ใกล้มือนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเด็กๆของเราอะเปิดใช้ไหม แต่การที่คุณครูเป็นคนนำก่อน แล้วพาเขาออกไปอะเชื่อแน่ว่าอย่างน้อยเขาได้ไปเปิดละ เปิดหูเปิดตา ซึ่งคิดว่าเหมาะเลย
มันคือแค่ว่าเราจะพานักเรียนอะไปสู่เป้าหมายไหน แล้วก็เราหยิบยกอะไรที่มันใกล้ตัวเด็กๆอะครับ เข้ามาอย่างน้อยครับ องค์ความรู้มันจะเกิดขึ้นจากตัวพวกเขาเอง และมันจะไม่ใช่ education นะครับ มันจะเป็นการ learning ก็คือได้ได้เรียนมากกว่านั้น
เรารู้สึกว่ามันเป็นการปลุกเร้าพลังการอยากเรียนรู้บางอย่างของเด็กๆ และแม้กระทั่งตัวเราเองตอนที่เราถูกดึงเข้าไปในกระบวนการเรียนรู้นั้นน่ะแล้วนำไปสู่การค้นหาสิ่งที่อยากรู้ โดยโดยการที่เราเอาเอาสิ่งที่เราได้จากก่อการครูโมดูลสองอะไปใช้อะเด็กคงจะกลายเป็นคนที่มีทักษะแบบความสงสัยอะการอยากรู้อยากเห็นอะไรบางอย่างแล้วพาตัวเองไปค้นหาหรือไปอยู่กับมันอะไรแบบเนี้ยเราอยากไปใช้ให้มันยั่งยืนเป็นระยะยาว แล้วถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากชวนคุณครูคนอื่นในโรงเรียนอะมาใช้ด้วย